สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพจ้าวันนี้มาดามก็สิลงไปหาปลาอยู่ข้างล่างนะคะพอดีปลามันอยู่ข้างล่างพอดีค่ะ ตอนนี้ปลาเยอะมากเลยปลา แต่ก็วันนี้จะเอา จะลงไปข้างล่างเพื่อจะเอาอาหารปลาให้ค่ะมาดามก็สิลงไปข้างล่างเด้อมื้อนี้เด้อไปนำกันเนาะค่ะเราไปนำกันเนาะ ลูกๆก็มองคุณแม่ทำอะไรมาสัน เดี๋ยวแม่ลงไปข้างล่างก่อนนะ เข้าใจ เอ๊ะเราจะไปลงหาอะไร อ้าว ตกมาเสร็จแล้วล่ะ ตกป่อ เดี๋ยวแม่ไปกันนะ ห้ามคิดถึงเข้าใจไหม ไปข้างล่างกันดีกว่าเนาะ นี่เลย ลงไปข้างล่างนะคะ ว้าย เกือบเลยนิดนึง ตกแน่ เด้อเตี้ย โอ้ ว่าไงลูก อยู่ข้างบนนั่นแหละ จะลงไปให้อาหารปลาข้างล่างนะคะนะ นี่เลยอันนี้ก็จะมีหอยนะคะเนาะ อันนี้หอยเต็มเต็มเลยขอบๆเลยจะมีหอยทั้งหมดเลย เดี๋ยวมาดามจะพาดูหอยก่อนนะ ดูหอยก่อนอ่ะ อุ้ย yes นี่ค่ะ อันนี้หอยเด้อนี่เด้อ หอยหมดเลยนะเนี่ย โอ้โห หอย โอ้ย หอยชั้นดี พวน นี่ สะดุดมาตายเลย เนี่ยปูปลาค่ะนั่นค่ะ ปลาว่ายน้ำปุ๊บวับปุ๊บวับเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้อาหารปลาเขาก่อนเนาะ ยืนตรงนี้แหละ ยังไงปลาเขาว่ายน้ำอยู่ อันนี้ปลาธรรมชาตินะ เห็นไหมคะปลาเขากินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย มาเร็วมาเร็วมาเร็วกินแล้ว นี่เห็นไหมคะ ดูปลาอู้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  นี่นี่ เห็นไหมทุกคนเห็นปลาไหม บ้านมาดามมีปลาหลายหลายพอ โอ้โห ว่ายกัน ทางนี้ก็มีนะ กับข้าวกับน้ำ โอ้ โน่นค่ะเขาว่ายไปตรงโน้นแล้ว อุดมสมบูรณ์จ้า นั่นเขากำลังมาเลยเต็มเลยค่ะ เต็มเลยเต็มเลยดูสิดูสิทุกคน นั่นปลา นั่นไงนั่นไง โอ้โห แน่แน่แน่ มาเลยมาเลยไม่ต้องกลัว เราอยู่เป็นเพื่อนกัน <laughs> มาดามเปิดไล่สดอยู่ นี่นะคะ ตึมเลยค่ะ ปลาในสระของมาดามเนอะ ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติไปค่ะ ไม่มีการฆ่าเขานะอยู่เนี่ยอยู่ให้สบายใจไปเลย สัตว์ทุกชนิดก็แบบว่า เขาก็จะอยู่ตามธรรมชาติของเขาค่ะ เนี่ยเราเดินไปตรงโน้นดีกว่านะ โอ้โหโอ้โหเดินไปตรงนี้ดีกว่า นี่ค่ะ นี่ไง เวลาเราย้ายเขาก็จะย้ายตามใช่ไหม นี่เลย ดูค่ะเต็มเลย มีปลาน้อยปลาใหญ่ มีทุกปลาเลยนะคะ โอ้โห แหวกว่ายกันเต็มเลยค่ะ ที่ไหนปลอดภัยเขาก็จะอยู่นั่นเนาะ งานปลาข้อปลาข้อเห็นไหมคะปลาข้อ มานี่มานี่แล้วมานี่เลยปลาข้อน่ะ มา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  เร็ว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  ปลา ซื้อหัวอาหารให้เขากิน นั่นแหละมาแล้วมาแล้วอุ๊บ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  นั่นไงปลาข้อ ปลาข้อใสๆ กินตุ๊บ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 เลย ผู้ใดสนใจคะผู้ใดสนใจแล้วเขามีปลาอะไรบ้างเนี่ยปลานิลเนาะ ปลานิลปลาเข่ง เห็นปลาเข่งอยู่ สมบูรณ์บ่ว่ายน้ำแม้แหวกว่าย พูดค่ะพูดค่ะ โอ้โหโอ้โหดูค่ะดูค่ะ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ค่ะตัวนี้ใหญ่ใหญ่นี่ตัวนี้ตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อ เขามีหูไหมนะ จะฟังภาษาคนออกบ่ฮะ น่าตัวนั้นตัวใหญ่ โอ้ มามามานี่ปลาข้อมาแล้ว ปลาข้อตัวใหญ่สงสัยมีคนจับไปกินแล้ว ดูนะคะทุกคนนี่ไงคะปลาโอ้ ออนซ่อนปลาค่ะ เขาก็จะแบกว่ายไปอยู่กลางพูนฝั่งนู้นก็เต็มเลยฝั่งนู้นนะคะ อันนี้เป็นปลาธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เลี้ยงเขาไว้แต่หลังๆคือเขาเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยเอาหัวอาหารให้เขาค่ะ เดี๋ยวเด้อ โอ้ อุ้ยทำไมเยอะขนาดนี้เนี่ย ไปเราขึ้นไปดีกว่า เลี้ยงปลาเสร็จแล้วเราขึ้นไปดีกว่าเนาะ นี่เลยค่ะ ออนซ่อนแต่ป่าเนาะ อันนี้คนเลี้ยง โอ้ คลิปนี้มาดามขออนุญาตจบแค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ ว้าย